สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ คำทำนายปี 2567 อาจารย์โจ้ อานัท สันคชา โหราจารย์เปิดเผยคำทำนายอิทธิพลจากราหูโยกย้าย ดวงเมืองบรรเทาเบาบางลง ภาพรวมดวงเมืองปี 2567 การเงินการคลังอ่วม เกิดการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงทิศทางบวก มีการพัฒนาในเรื่องของกฎหมายต่างๆ มีความโดดเด่นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ลัคนาดวงเมืองอยู่ในราศีเมษเดินถอยหลัง พฤหัสเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรม กฎหมาย กฎเกณฑ์ ระเบียบแบบแผน เป็นเรื่องของผู้ถือกฎหมาย พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ อยู่ในกลุ่มของจริยะ โคจร ทับลักษณ์ ตำแหน่งราชาโชค เดินถอยหลังส่งผลให้เกิดความผิดเพี้ยนดังปรากฏเป็นข่าวมฤตยู เข้าไปราศีพฤษภ เป็นภพการเงินการคลัง มฤตยูเป็นดาวภัยอาเพศ อยู่ที่ไหนเหมือนสว่านเจาะรู อยู่ตรงไหนก็มีปัญหาการเงินปี 2567 จึงมีจุดรั่วจุดบอด เรื่องของภัยพิบัติต้องจับตาปี 2567 เป็นปีที่ต้องจับตาการเกิดภัยพิบัติอุบัติเหตุต่างๆ อิทธิพลจากพระเกศส่งผลเกิดอุบัติเหตุภาคพื้นดินบนถนน เกิดอุบัติเหตุใหญ่ต่อเนื่อง ดินถล่มแผ่นดิน เกิดอุบัติเหตุเลือดตกยางออก อุบัติเหตุบนพื้นที่ สำหรับข่าวดี ภาคเกษตรกรรมทิศทางดี ประเทศไทยเป็นแนวหน้าได้ ภาคอสังหาริมทรัพย์เด่น ใครจับธุรกิจอสังหาอาจจะปรับสถานภาพตัวเองให้ดีขึ้นได้ ธุรกิจกลางคืนเฟื่องฟู อิทธิพลจากพระราหู เป็นปีที่คนทำมาหากินมีช่องทางดีภาพรวมดีต่อกลุ่มทุน ระดับเจ้าสัว ประชาชนทั่วไปอย่างดิ้นรน ความคืบหน้า หมอลักษณ์ฟันธงชี้ทักษิณกลับไทยมาหาที่ตาย น่ากลัวใครดูดวงให้กลับมา ทำคลิปทำนายดวงชะตาราศีต่างๆเป็นประจำอยู่แล้ว สำหรับหมอดูชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์หรือหมอลักษณ์ฟันธง ล่าสุดได้ทำคลิปทำนายดวงชะตาลัคนาราศีครึ่งปีหลัง 2566 ในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคม ซึ่งหมอลักษณ์ได้เผยว่ามีดวงชะตาของคนดังที่เกิดราศีนี้ที่น่าจับตามองก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร หลังมีข่าวทักษิณกลับเมืองไทย ก็ได้มีการตัดต่อคลิปดังกล่าวไปทั่วโซเชียลมีใจความว่า มีดวงใหญ่ที่เป็นคนสาธารณะที่เขารู้กันทั่วว่าท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเกิดราศีกัน มันมีเหตุเพศภัยและจะเดินมาหาจุดความตายตามดวงเกณฑ์ตามดวงชะตา ในดวงมีเหตุที่ดาวพฤหัสบดีจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตา คุณทักษิณก็อยู่ราศีนี้ ที่พูดไม่ใช่หมายว่าเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้อง แต่มันมีประเด็นให้ได้เห็น ให้ได้ชี้ ให้ได้เข้าใจว่าคนที่เป็นโหรและมีความเป็นธรรม มีหลักวิชาจะต้องรู้ว่าในเวลานี้ ชาวลัคนาราศีกันจะมีภัยจากงานเดิมจากที่อยู่เดิม หมายถึงแหล่งเกิดกำเนิดในตน แปลว่า คนที่เกิดราศีกัน ถ้าวันนี้นั้นไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน จะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ถ้าเกิดกลับมาอยู่ในเมือง ในประเทศไทยเข้าจุดตายน่าเป็นห่วง น่ากลัว ผมไม่รู้ว่าใครดูดวงให้ท่านอดีตนายก ให้กลับมาหาที่ตายเพราะโอ้โห พันธุมรณะ โหรหญิงยิ่งใหญ่ อย่างพี่ฟองสนาน กับผมนั้นเห็นตรงกันว่า จรเป็นมรณะตั้งแต่ ปีนี้ถึงเมษายนปี 67 เข้าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นคราวเคราะห์ที่เรียกว่าพินทุบาท เรียกว่าร้อนนิรันดร์ ร้อนดุจไฟนรกโลกันเผาไหม้ เข้าเกณฑ์ดังที่ว่าห่างไกลและพลัดพรากจากคนรัก สูญเสียบ้านทรัพย์สิน สูญเสียอิสรภาพไปไกลเสียพ้นเคราะห์ พ้นทุกข์ไปไกลเสียก็ดีแล้ว คิดกลับมามีภัย ดวงเมืองไทยปี 2567 โดยโหรโสรจะนวลอยู่ ดวงเมืองในเดือนกันยายน 2567 สหรัฐจะพบกับความวุ่นวายภายในประเทศและบุคคลสำคัญจะเสียชีวิต เด็กๆจะเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตหมู่ ส่วนประเทศไทยจะเผชิญกับปัญหาความรุนแรงจากกระบวนการแบ่งแยกดินแดนทางตอนใต้ และความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาและพม่า กลางเดือนบ่งว่ารัสเซียจะมีเรื่องปั่นป่วน มีปัญหาการเมืองภายใน อาจจะมีการเคลื่อนกำลัง และมีการฉุกละหุกเกิดขึ้นโดยฉับพลัน ด้วยเป็นที่ทราบกันว่าดาวเคราะห์และมฤตยูกำลังเดินตรึงดาวพลูโตอยู่ จึงเป็นสัญญาณของความยุ่งยากอย่างแน่นอน และอาจจะมีอุบัติเหตุร้ายแรงภายในประเทศเกิดขึ้นด้วย สัญญาณแห่งความน่าสะพรึงกลัว โลกจะเกิดโรคภัย แปลกๆ ผู้คนจะหายใจไม่ทั่วท้อง เศรษฐกิจทั่วโลกไม่ดี สหรัฐจะพบกับสภาพอันวุ่นวายภายในประเทศ และบุคคลสำคัญจะสูญเสียชีวิตไป พบกับอันตรายอย่างรุนแรง เด็กๆจะเกิดอุบัติเหตุตายหมู่ไปหลายคน อาจจะมีการเคลื่อนกำลังจากฐานทัพที่ไกลจากประเทศแห่งหนึ่ง ปลายเดือนประเทศไทยค่อนข้างย่ำแย่ ถูกเหล่าขบวนการแบ่งแยกดินแดนที่ใต้ทำการเผาโรงเรียนหลายแห่ง ผู้นำประเทศถูกลอบทำร้าย ส่วนด้านของชายแดนไทยเรานั้นจะมีการขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน
เขมรและพม่ารุนแรง เกิดโรคระบาดสัตว์ร้ายแรงในภาคเหนือ หมูนับหมื่นตัวป่วยล้มตาย น้ำป่าไหลหลาก จากทางเหนือลงมาทางใต้ เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน โดยเฉพาะทางจังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง อุตรดิตถ์ แพร่ เสียหายครั้งใหญ่ ความคืบหน้า หมอดูชื่อดังเตือนแล้วนะ ทำนายดวงเมืองปี 2567 ขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี หมอนิดทวีกูลกิจ หมอดูชื่อดังได้โพสต์ข้อความระบุว่า ทำนายดวงเมืองปี 2567 ปี 2566 เศรษฐกิจว่าแย่แล้ว ปี 2567 ปีมะโรงขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี เพราะเศรษฐกิจจะดิ่งเหวลึกหนักกว่าปี 2566 เสียอีก บริษัทโรงงานนักธุรกิจห้างร้านต่างๆจะร้องโอดอวยตามๆกัน บริษัทโรงงานบางแห่งถ้าไม่ปิดกิจการก็คงจะต้องลดจำนวนพนักงาน อาชีพที่รับผลกระทบมากที่สุดก็คือ ร้านทองร้านจิวเวลรี่ และสินค้าฟุ่มเฟือยในปี 2567 ธนาคารยังต้องตามยึดรถยึดบ้านหรือคอนโดอีกจำนวนมาก คนจะตกงานกันอีกจำนวนไม่น้อย คนจบใหม่ก็หางานทำยาก เชื่อว่ามีคนจำนวนไม่เกิน 10% ที่ไม่ได้รับผลกระทบกับเศรษฐกิจในรอบนี้ และอีก 5-7% ที่มีฐานะปานกลางก็ยังไม่เดือดร้อน นอกนั้นโคม่าอาการน่าเป็นห่วง เหมือนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เงินเฟ้อเงินฝืดจะรุนแรงมากขึ้น ขอให้ระมัดระวังกันให้มากๆ ยิ่งถ้าผู้นำประเทศไปกู้เงินจำนวนมาก มาแจกชาวบ้านที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไป หัวละ 10,000 บาท อนาคตอันใกล้นี้ประเทศไทยน่าเป็นห่วง เกรงว่าหนี้ประเทศจะเพิ่มสูงขึ้น หนี้ครัวเรือนจะเพิ่มสูงขึ้น เช่นกัน เศรษฐกิจจะฟุบยาวไปอย่างน้อย 2-3 ปี รวมทั้งปี 2567 ด้วย